Open off that Bacardi, feeling so hot tamale. Boy, I know you're watching me, so what's it gonna be? Purple taking me higher.
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปักหมุดจุดอร่อยค่ะ รายการที่จะบอกคุณว่าที่ไหนมีอะไรอร่อย และจุดอร่อยอยู่ตรงไหนค่ะ และเข้าสู่ช่วงปักหมุดจุดไกลค่ะ วันนี้กระต่ายจะพาไปปักหมุดกันที่ไหนไปกันเลยค่ะ
ช่วงปักหมุดจุดไกลในวันนี้นะครับ มากันที่จังหวัดกระบี่กันนะครับ ไปกันที่ร้านอาหารเจ้าเด็ดเจ้าดัง ที่เรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารที่เชิดหน้าชูตาของเมืองกระบี่เป็นอย่างยิ่งนะครับ นั่นก็คือร้านตะโกลานั่นเองครับ ถ้าใครที่มาเที่ยวเมืองกระบี่แล้วพลาดการมาทานร้านตะโกลาแล้วก็ถือว่ามาไม่ถึงเลยนะครับ เพราะที่นี่นอกจากอาหารจะอร่อยแล้ว ยังเป็นร้านที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นเมืองกระบี่ไว้อย่างครบถ้วนเลยครับ มาที่ร้านนี้จะได้เห็นแปลงผักปลอดสารพิษที่น่ารับประทานมากๆ ซึ่งผักในแปลงนี้นะครับ ทางร้านจะนำมาทำอาหารให้กับลูกค้าทาน โดยเน้นเรื่องความสะอาดและความสดเป็นสำคัญครับ มากินอาหารที่ร้านตะโกลานี้แล้วนะครับ ก็จะได้รับทั้งความอิ่มอร่อย และสุขภาพที่ดีตามไปด้วยนะครับ เพราะทางร้านบอกว่าอาหารที่ขายนี้เรียกว่าเป็นอาหาร Asian and European ครับ ที่รวบรวมเอาอาหารนานาชนิด ทั้งอาหารจีนอย่างติ่มซำและอาหารพื้นเมืองภาคใต้อย่างแกงส้ม แกงกะทิปู และอาหารนานาชาติอย่างซีซ่าสลัด หรืออาหารฮ่องกงต่างๆ ก็เลือกรับประทานกันได้ตามอัธยาศัยเลยครับอาหารที่พลาดไม่ได้สำหรับร้านนี้นะครับ ก็อย่างเช่น หมูหันตะโกลา กุ้งแม่น้ำผัดกระเพาะปลา แกงเหลือง แกงไตปลา ตอผัดกุ้ง แกงกะทิปู ซีซ่าสลัดพาม่าแฮมกับเมลอน การไปก็ไม่ยากเลยนะครับ ถ้ามาจากสนามบินกระบี่ เลี้ยวขวา ขับมุ่งหน้ามาทางตัวเมืองกระบี่ เจอสามแยกไฟแดงตลาดเก่า เลี้ยวซ้ายเข้าเมืองกระบี่ประมาณ สามกิโลเมตร จะเห็นร้านตะโกลาอยู่ริมถนนทางด้านซ้ายมือ ตรงแยกปานุราช หรืออยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลกระบี่เพียง หนึ่งกิโลเมตรนั่นเองครับ เปิดบริการตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง ห้าทุ่มนะครับ ร้านตะโกลาจังหวัดกระบี่พลาดไม่ได้เลยครับ
ที่วังหิน นะคะ มีร้านอาหารอร่อยๆอยู่หลายจุดค่ะ ที่สำคัญค่ะ การจราจรเนี่ยยังสะดวกสบายด้วยค่ะ เพราะว่าสามารถลัดเลาะไปได้หลายเส้นทางในกรุงเทพค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะมีโอกาสแวะมาแถวนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาตามรอยร้านที่กระต่ายปักหมุดไว้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะเวลาของรายการปักหมุดจุดอร่อยก็หมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติชมรายการนะคะ หรือว่าส่งจุดอร่อยให้เราไปปักหมุดกันได้ค่ะ โดยสื่อสารกับทางรายการตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ค่ะ
Yeah. Ray, we out here. It's Young Boss. Hey, all we wanna know is
แล้ววันนี้กระต่ายต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Girl, how you shake it, gotta play it like it's a Kodak moment. Let me go and get my camera. All I wanna know is sexy, can I hit it from the front? Then I hit it from the back. Know you like it like that. Then we take it to the bed, then we take it to the floor.
Yeah.
Then we chill for a second, then we back at it some more.
Break it down.
Sexy, can I just pardon my manners? Girl, how you shake it, gotta play it like
ขอบคุณพี่โยด้วยนะคะ ที่ทำอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆให้ไต่ทาน ตอนนี้เนี่ยขอเวลาไปจัดการกับอาหารญี่ปุ่นตรงหน้าก่อนค่ะ
กินเลยรับผิดชอบด้วยพูดอะไรไป พูดอะไรไปอ่ะ พูดเองนี่
Gucci on the feet, Marc Jacob on the thigh. She wanna ride or die with your boy in the shot, that's right. So I let her kiss the prince, her boyfriend, she ain't missed him since. Get in.
Sexy, can.